ใครที่ใช้งานตัว Boox Go เจ็ด นะคะ แล้วอ่าน Kindle เนี่ยบางทีอาจจะรู้สึกรำคาญนะคะ เพราะว่าหน้าจอของตัว e-reader ที่เป็น Android เนี่ยกับเครื่องอ่านที่เป็น Kindle จริงๆเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนของตัวหนังสือ หรือว่ารูปแบบหน้าจอที่มันแสดงผลออกมานะคะครูแพรวก็ทดลองปรับอยู่สักพักหนึ่งนะ พอรู้สึกว่าไอ้เครื่องอ่านตัวเนี้ย Boox Go เจ็ด เนี่ยมันใช้งานได้ดีนะคะ รวดเร็วทันใจเวลากดแปลอะไรเนี่ยก็ขึ้นมาทันทีไม่ได้รอนาน เรียกได้ว่าสามารถใช้แทนเครื่องอ่าน Kindle จริงๆได้เลยนะ เปิดหนังสือเล่มเดียวกันกับตัว Kindle นะคะ ถ้าเกิดเป็นตัวแอป Kindle เนี่ยสังเกตไหมด้านบนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชอบเลยก็คือมีชื่อหนังสืออยู่ด้านบนเครื่อง Kindle ที่อ่านอยู่เป็นประจำเนี่ยข้างบนเนี่ยจะไม่ใช่ชื่อหนังสือจะโชว์เป็นเวลาแบบนี้ไว้ แล้วก็ตรง margin ตรงนี้นะคะมันจะแคบ เราจะเห็นว่าตัวหนังสือเนี่ยมันขึ้นไปเกือบชิดขอบเลย ทำให้หน้าหนึ่งเนี่ยมันบรรจุตัวหนังสือได้เยอะกว่า ถ้าเป็นรูปแบบของ Android เนี่ยมันจะเว้นที่ว่างไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้คือสิ่งที่ไม่ชอบก็เลยหาวิธีปรับก็ได้เป็น solution มาแต่อาจจะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ตัด item บางอย่างที่รำคาญใจออกไปได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันวิธีการปรับ มาดู item แรกนะคะ ที่ครูแพรวจะปรับให้มันหายไปก็คือชื่อหนังสือเนี่ยแหละ อันนี้ชื่อหนังสือมันค่อนข้างสั้นนะคะ แต่บางทีเนี่ยถ้าชื่อหนังสือยาวเนี่ยมันก็แบบเกะกะสายตา วิธีการปรับนะคะ เดี๋ยวเราลากเมนูขึ้นมา ปรับที่ e-ink Wise นะคะ ปรับที่ตรงนี้ Refresh Mode กับ Color Mode เนี่ย อันนี้ปรับเป็นอะไรก็ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ครูแพรปรับไว้นะคะ แต่ส่วนสำคัญเนี่ยก็คือตรง Layout จากปกติเนี่ยเราอาจจะเซตเป็น Original หรือ Universal อันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นโหมด Custom โหมด Custom อ่ะกดที่ลูกศรด้านล่างนะ จะได้มาปรับ ดี พี ไอ Setting ตรงนี้เนี่ยครูแพรพยายามลองปรับดูว่าเฮ้ยตัวเลขไหนเนี่ยที่มันปรับแล้ว ตัวที่เป็นหัวด้านบนเนี่ยมันจะหายไป มาลงตัวที่ตัวเลข สี่สี่เจ็ด นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะ ถ้าของเพื่อนๆเป็นหน้าจอไซส์อื่น ทดลองปรับขึ้นที่ตัวนี้นะคะ จากปกติเนี่ยตัวเลขมันจะน้อยกว่านี้ ให้ทดลองปรับเลขนี้จนกว่าตัวหัวมันจะหายไป เดี๋ยวครูแพรวจะใช้เป็น สี่สี่เจ็ด นี่แหละ แล้วก็ปรับเป็น Custom ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่หายไป เดี๋ยวเราจะ reset แอปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอปิดไป แล้วก็เปิดใหม่ อ่า เข้า Kindle ใหม่นะคะ เมื่อกี้เราเซตเสร็จแล้ว เห็นไหมด้านบนหายไปแล้ว แล้วก็ตัว Margin ตรงเนี้ยแคบลง อันนี้คือโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดหน้าอื่นให้ดู อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ Margin ด้านข้าง นะ ตอนแรกเนี่ยของบางคนอาจจะรู้สึกว่ามีพื้นที่น้อย ถ้าของ Kindle เนี่ยมันจะมีพื้นที่อยู่พอประมาณ จะเป็นเหมือนกับที่เซตอยู่ตอนนี้ ให้มากดที่เมนูด้านบนนะคะ ตัว A แล้วก็มาเลือก Layout เลื่อนลงมาสังเกตนะว่าเมนูมันจะขยายใหญ่ขึ้นนิดนึงเพราะเราปรับ resolution ตรง margin เนี่ย ตอนแรกถ้าใครยังไม่ปรับมันจะเป็นตัวนี้ มันจะค่อนข้างที่จะชิด ใครชอบแบบนี้เนี่ย มีนะ <laughs> มีคนชอบ ตอนแรกครูแพรวชอบ รู้สึกว่าอ่านได้เยอะ ก็เซตเป็นแบบกว้างไว้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่เหมือนเนี่ยนี้โจทย์เราคืออยากปรับให้มันเหมือนใช่ไหม ก็ปรับ margin ให้เป็นตัวนี้นะ ส่วนของ Kindle ตัวนี้เนี่ยครูแพรวปรับให้มันห่างกันมากที่สุด ตัวนี้ spacing ครูแพรวก็เลยปรับให้มันห่างมากด้วย ส่วน alignment อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ ตรงส่วนที่เป็น margin เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับของ Kindle และ เดี๋ยวให้ดูฟอนต์ที่ใช้นิดนึงนะ ตัวนี้ครูแพรวใช้เป็นฟอนต์ Caecilia ตัวนี้นะคะ แล้วก็ขนาดอันนี้นะ ไม่รู้เลเวลเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดของ Kindle เนี่ย Kindle ฟอนต์เดียวกัน แล้วก็ไซส์เนี่ยครูแพรจะปรับเป็นที่ระดับ เก้า นะคะ มันก็จะมา match กับไซส์ของอันนี้สังเกตเมนูมันจะต่างกันนิดนึง แต่ปรับแล้วมันเป็น คือเหมือนกับเราอ่านเครื่องเนี้ย แล้วเราสวิตช์มาเครื่องเนี้ย เราก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองขยายมาอีกสัก step หนึ่ง ขยายขึ้นมา step หนึ่ง อันนี้เหมือนจะใกล้เคียงกว่า ก็ลองดู อีกอย่างหนึ่งก็คือเอานาฬิกาขึ้นมา เราก็กดเมนูนะคะ ตัว A นาฬิกาถ้าจะเอามาโชว์แบบนี้จริงๆของ Kindle ก็ปิดได้ เขาจะอยู่ใน More นะคะ แล้วก็ Visible Clock ตัวนี้เปิดเลยอ่าแต่ว่านาฬิกาเขาจะมาอยู่ด้านซ้ายนะ ตัวนี้จะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ตัวอักษรที่เป็น chapter เนี่ย มันก็จะโดนขยายใหญ่มานิดนึง ตอนแรกเนี่ยที่เป็น original เลยจะตัวเล็กมาก ก็ดูยาก พอเราปรับ resolution เนี่ย ก็จะรู้สึกโอเคขึ้นแล้ว ให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น dict ให้ดู dict dict ก็จะโดนขยายขึ้นมาด้วย อันนี้ได้อันนี้ส่งนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็น resolution แบบปกติของเขาเนี่ย dict จะตัวเล็กมาก อันนี้นะคะจะเป็น Kindle ที่เป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะคะครูแพรวไม่ชอบตัวที่เป็น Kindle เวอร์ชันล่าสุดนะ ตอนนี้มันเดือนกันยา สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็มีตัวล่าสุดกว่านี้ ถ้าเกิดตัวที่ใช้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่อัปเดตของเดือนพฤษภานะคะ สิบสาม พฤษภา หนึ่งสี่จุดหนึ่งสองหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ย อันนี้ครูแพรไปโหลดในเว็บ Up to Down นะคะ เขาก็จะมีเวอร์ชันเก่าๆ ให้เราดาวน์โหลดด้วย ก็ชอบเป็นเวอร์ชันนี้ ก็จะลงเวอร์ชันนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าเวลาเปิด dict เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับ Kindle นะคะ สมมุติเราเปิดตัวนี้ กับตัวนี้นะคะการเปิด dict ของใน App Kindle กับในเครื่อง Kindle แท้ๆเนี่ยหน้าตามันจะแตกต่างกันแบบนี้แหละ ไม่ว่าจะปรับหรือไม่ปรับ resolution นะคะ เวลาที่เราเปิดจาก Kindle เนี่ย อันไหนที่มันมีคำแปลเยอะๆเนี่ยเราสามารถสไลด์ลงได้ แต่ถ้าเกิดเป็น Android เนี่ย มันจะเห็นไม่ค่อยครบ เราจะต้องไป go to dictionary เพื่อดูให้มันครบเอง แล้วก็ที่ต้องระวังนะคะ เวลาที่มันขยาย resolution แล้วศัพท์บางศัพท์เนี่ย เวลาที่เราเปิดเนี่ย บางทีมันตกนะ เห็นไหม เราต้องคอยเลื่อนขึ้นมานะคะ ใครปรับแล้วเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะก็ถ้าเกิดอยากให้ทำเนื้อหาอย่างอื่นที่เกี่ยวกับ Kindle หรือว่า e-reader ที่เป็น Android นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ จะลองหาข้อมูลและช่วยตอบให้ ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ